แมตต์ลอครับนักข่าวคนดังของ The Telegraph นะครับสื่อดังจากเกาะอังกฤษนะครับออกมาเปิดเผยไว้อย่างน่าสนใจเลยครับว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA นะครับอาจจะพิจารณาในการทาบทามโทมัสทูเคิลครับกุนซือชาวเยอรมันเนี่ยเข้ามารับหน้าที่ผู้จัดการทีมชาติอังกฤษหลังจบศึกฟุตบอลโลกปลายปีนี้ที่ประเทศกาตาร์ครับโดยแกเร็ธ เซาธ์เกตครับกุนซือคนปัจจุบันของทีมชาติอังกฤษครับกำลังตกอยู่ภายใต้แรงกดดันนะครับที่เพิ่มขึ้นก่อนศึกฟุตบอลโลกจะเริ่มขึ้นในเดือนข้างหน้านะครับหลังจากที่ทำผลงานน่าผิดหวังครับด้วยการสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยครับจาก 6 เกมหลังสุดรวมทุกรายการของทัพสิงโตคำรามนะครับอย่างไรก็ตามครับแกเร็ธ เซาธ์เกตก็ยังยืนกรานนะครับว่าเขาเองไม่มีแผนที่จะก้าวลงจากตำแหน่งนะครับก่อนการแข่งขันศึกฟุตบอลโลกที่ประเทศกาตาร์ครับอย่างไรก็ตามครับหากว่าแกเร็ธ เซาธ์เกตนะครับตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหลังจบศึกฟุตบอลโลกครับเพราะว่าผลงานไม่น่าประทับใจนะครับโดยการตกรอบศึกยูฟ่าเนชั่นส์ลีกครับโดยผลงานของสิงโตคำรามนะครับในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้นั่นคือตัวชี้วัดสำคัญเลยครับว่า FA หรือว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับจะต่อสัญญากับแกเร็ธ เซาธ์เกตหรือไม่หลังจบฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับโดยถึงตอนนี้ครับแกเร็ธ เซาธ์เกตวัย 52 ปีครับยังคงยืนกรานนะครับว่าเขาต้องการสัญญาของเขาเนี่ยจนถึงปี 2024 ครับท่ามกลางการคาดเดาเกี่ยวกับอนาคตของเขานะครับโดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่า FA เนี่ยกำลังมองหาคนที่จะมาทำหน้าที่ต่อจากเซาธ์เกตครับและก็อาจจะต้องตัดสินใจใช้กุนซือต่างชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ากุนซือชาวอังกฤษที่มีฝีมือและก็กำลังว่างงานเนี่ยหายากเต็มทีครับซึ่งโทมัสทูเคิลเองก็เพิ่งจะแยกทางกับเชลซีนะครับถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับแม้ว่าจะเป็นชาวเยอรมันนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยทีมชาติอังกฤษก็เคยใช้ทั้งสเวนโกรันอิริกสันชาวสวีเดนรวมไปถึงฟาบิโอคาเปโลชาวอิตาเลียนมาแล้วครับโดยโทมัสทูเคิลครับกำลังว่างงานหลังจากที่ถูกเชลซีปลดออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่งจะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการหวนคืนสู่บุนเดสลีกาด้วยครับแต่ก็มีรายงานนะครับว่าเขาเองเนี่ยปฏิเสธโอกาสในการคุมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับก่อนที่ห้างขายยาครับจะแต่งตั้งชาบีอลอนโซอดีตดาวเตะทีมชาติสเปนเข้าไปคุมทีมครับโดยจากรายงานของเบลครับสื่อในเยอรมันนะครับระบุว่าโทมัสทูเคิลไม่ตอบรับงานกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับเนื่องจากสถานการณ์ว่างงานของเขาเนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมครับดังนั้นต่อไปก็น่าจะต้องเป็นทีมระดับท็อปในยุโรปเท่านั้นนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นทีมชาติก็จะต้องมี FIFA Ranking เป็นท็อป 10 ของโลกซึ่งทีมชาติอังกฤษก็อยู่ใน top list ของโทมัสทูเคิลเช่นกันครับโดยณเวลานี้นะครับโทมัสทูเคิลยังอยู่บนเกาะอังกฤษนะครับแล้วก็ยังไม่ได้รับงานคุมทีมสโมสรไหนเลยแม้แต่ทีมเดียวครับโดยที่ผ่านมาครับแม้ว่าโทมัสทูเคิลนะครับจะไม่เคยมีประสบการณ์ในการคุมทีมระดับชาติครับแต่สำหรับระดับสโมสรนะครับผลงานและก็เปอร์เซ็นต์การคุมทีมก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับไล่ตั้งแต่การคุมเอาส์บวกทีมสำรองครับเก็บชัยชนะนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดอยู่ที่ร้อยละ 58.8% ครับถัดมานะครับในการคุมไมน์05ตั้งแต่ปี 2009 ถึง 2014 ครับโทมัสทูเคิลเนี่ยได้รับชัยชนะนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กับทีมเล็กๆอย่างไมน์05ถึง 39.1% ด้วยกันครับหลังจากนั้นครับการคุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ2ปีนับตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2017 ครับโทมัสทูเคิลคุมดอร์ทมุนด์107 นัดชนะไปถึง 67 เกมนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะถึง 12.6% ด้วยกัน และก็พีคสุดๆคือการคุมทัพปารีสแซงต์แชร์กแมงครับในเดือนพฤษภาคมปี 2018 นะครับถึงช่วงปลายปี 2020 นะครับ127 นัดกับการคุมปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเก็บชัยชนะไปถึง 95 เกมคิดเป็นร้อยละถึง 74.8% ด้วยกันนะครับส่วนเชลซีครับคุมทีมครบ 100 เกมแล้วก็โดนปลดพอดิบพอดีนะครับ100 เกมของเชลซีโทมัสทูเคิลเก็บชัยชนะได้ 60% คิดง่ายๆก็คือ 60 เกมด้วยกันครับซึ่งหากมองถึงสถิตินะครับรวมไปถึงการปรับตัวกับนักเตะในอังกฤษนะครับโทมัสทูเคิลก็น่าจะมีราศีดีกว่ากุนซือคนอื่นๆนะครับจะขาดแต่เพียงก็ว่าเขาเองเนี่ยเป็นกุนซือชาวเยอรมันเท่านั้นนะครับนอกเหนือจากนั้นองค์ประกอบของโทมัสทูเคิลเรียกได้ว่าอยู่ในสเปคของสมาคมฟุตบอลอังกฤษเท่านั้นนะครับก็ต้องลุ้นกันครับว่าผลงานของทัพสิงโตคำรามในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับและถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆก็ต้องบอกว่าโทมัสทูเคิลก็น่าจะเป็นเต็งจ๋าครับที่จะนอนมาในการคุมทีมสิงโตคำรามนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนหัวใจสิงห์อย่างแท้จริงนะครับไปจากสิงห์บลูก็ยังไม่ไปไหนก็มีโอกาสไปอยู่สิงโตคำรามเหมือนกันครับสำหรับโทมัสทูเคิลครับ